เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตปราการหลังคนดังแสดงความคิดเห็นว่า อเล็กซ์ อ็อกเลดแชมเบอร์เลน สามารถโยกไปเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็นให้กับลิเวอร์พูลได้ในกรณีที่เนโกวิลเลียมบอกลาทีม สำหรับเจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตยอดแนวรับของลิเวอร์พูล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความเชื่อว่า อเล็กซ์ อ็อกเลดแชมเบอร์เลน มิดฟิลด์ของหงส์แดง สามารถโยกไปเล่นเป็นแบ็คขวาให้กับทีมได้ ถ้าหากเนโกวิลเลียมไม่ได้อยู่ต่อกับทีม ซึ่งช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวลือออกมาว่าเนโกวิลเลียมเตรียมที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ เพราะถึงแม้ว่าหลายคนจะชมว่าเขามีพัฒนาการที่ดีจนสามารถเป็นอะไหล่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ แต่แข้งชาวเวลต้องการโอกาสลงเล่นเป็นประจำมากขึ้น โดยตลอดช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาเขาได้ลงเล่นในเกมระดับพรีเมียร์ลีกรวมแล้วแค่ สิบสอง เกมเท่านั้น ทั้งนี้เป็นที่เชื่อกันว่ามันมีโอกาสสูงที่ลิเวอร์พูลจะไม่ยอมจ่ายเงินเพื่อหาซื้อคนที่จะมาเป็นตัวแทนของวิลเลียม เพราะมองว่าโจโกเมสเซนเตอร์แบ็กตัวหลักก็สามารถโยกไปเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาได้ แต่อย่างไรก็ตามคาราเกอร์มองว่าอ็อกเลดแชมเบอร์เลนก็สามารถโยกไปเล่นในตำแหน่งนั้นได้ดีเหมือนกัน เพราะเขามีทั้งความเร็วและเรี่ยวแรงที่ดี และเดิมทีเขาก็คุ้นเคยกับการโยนบอลเข้าไปเล่นจากด้านข้างอยู่แล้ว และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ